สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA Very วี ไอ พี แอดเสียงแจนปันลันคนนี้มาแล้วค่ะ คลิปนี้แอดจะเปิดด้วยปรากฏการณ์เมื่อสองตัวตึงมาเจอกันความฟันมันก็บังเกิดเพราะสองสาวลิซ่าโรซาเลียได้มาโพสต์คลิปลงใน TikTok ช่องของตัวเองค่ะ โดยโรซาเลียโพสต์เป็นคลิปที่น้องลิซ่าได้สอนภาษาไทยให้กับโรซาเลียคำแรกลิซ่าสอนว่าเพื่อนฉันมันตัวตึงอยู่แล้ว และโรซาเลียก็พูดตามได้สำเนียงเหมือนคนไทยมาก inner ก็ใช่มาก ชัดจนฉันงง ลิซ่าอึ้งกันไปเลย และอีกคำที่ลิซ่าสอนเป็นภาษาไทยก็คือ I love you รักนะ แล้วตอนที่ลิซ่าบอกว่าจะสอนว่า I love you น่ะ โรซาเลียก็อู้ ก้มตัวเขินอายไม่ไหว อ่อนระทวยไปหมด ลิซ่าก็โผล่เข้าไปกอดประคองตัวไว้และพูดว่า I love you อีกที โรซาเลียงี้ก็ oh my god แล้วสองสาวก็หันหน้ามาบอกรักนะกับกล้องพร้อมกับทำท่ารูปมือหัวใจไปด้วย แล้วโรซาเลียก็ขอให้สอนคำว่า I'm shy น้องลิสก็เลยสอนว่าเขินค่ะ โรซาเลียก็พูดตามว่าเขินค่ะ พูดไปพูดมาก็เขินกันจริงๆไปเลย เขินทนจนโทรศัพท์ตกเลยอะคิดดู แล้วก็กลายเป็นภาพของสองสาวในมุมก้มเก็บโทรศัพท์กับสีหน้าที่เปื้อนยิ้มมีความสุขที่สุดอ๋อยสองสาวสนุกกันมาก ต้องซี้กันมากขึ้นแน่ๆเลยค่ะ ขอบคุณที่มาลงความน่ารักสดใสนี้ให้เราได้เห็นนะคะ ส่วนคลิปจากทางน้องลิซ่านั้นเป็นคลิปที่คุณครูโรซาเรียได้มาสอนภาษาสเปนให้กับนักเรียนลิซ่าหลายคำเลยค่ะ นักเรียนลิซ่าก็ทำถึงมาก Dilotata Estro de Malache Bodotica Madre mia โรซาเลียสอนไปก็ชมไปว่าสำเนียงลิซ่าดีมาก perfect you ready to go to Spain เธอพร้อมแล้วที่จะไปสเปนได้เลยนะ แม่ยิ่งกว่าหยอดขนมครกก็หยอดคำชมให้เพื่อนสาวนี้ละจ้า เพื่อนหญิงพลังหญิง โอ้ยเก่งเวอร์ girls girl มากกำเนิดลิซ่าโรซาเลีย คู่ buddy เพื่อนซี้ที่ถูกต้อง พอได้เห็นแล้วก็อดไม่ได้ที่จะอมยิ้มตามไปกับความน่ารักของทั้งสองสาวเลยนะคะฉันชอบจังความ hang out ด้วยกันวันเดียว ก็เลยถ่ายคอนเทนต์หลายอันมันรวดเดียวพร้อมกับเที่ยวด้วยกันไปเลย เออเลิศเอาอีกค่ะ ลงอีกค่ะ มัน made my day แม่ชอบ อ่ะพอพูดถึง TikTok แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ ที่ตอนนี้น้องมียอดฟอลทะลุ สิบห้า ล้านฟอลบน TikTok แล้วค่ะ ส่วนใน Spotify นั้น LISA ก็ได้เพิ่มรายละเอียดโปรไฟล์ของตัวเองที่พูดถึงความสำเร็จของลิซ่าทั้งสถิติระดับโลกหลายรายการในฐานะศิลปินเดี่ยว และสถิติ Guinness World Records พร้อมกับมีรายละเอียด detail ของผลงานในอดีต ปัจจุบัน และในอนาคตกับบทบาทการเป็นนักแสดง รวมไปถึงความสามารถศักยภาพด้านอื่นๆ การเป็น trendsetter ความ unique ทางด้านแฟชั่นที่ถือได้ว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลในระดับแฟชั่นโลก เอออ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันเวอร์มาก ฉันจะบ้าไม่น่าเชื่อว่าคนคนหนึ่งจะมีความสามารถเก่งฉกาจมหากาฬได้ขนาดนี้ เกินคนไปมาก นี่ลงให้เห็นกันกับตา ประจักษ์ชัดเจนแจ่มแจ้ง ข้อมูลความจริงในทุกความสำเร็จของลิซ่า และทุกอย่างพิสูจน์ได้ ไม่เหมือนกับโปรไฟล์เก่าที่ค่ายเก่าเคยเขียนไว้ ช่างแตกต่างกันอย่างลิบลับ ที่แทบจะไม่มีรายละเอียดใดๆในผลงานที่โดดเด่นในนามของลิซ่าเลยอ่ะและถ้าพวกเราอยากให้โปรไฟล์ของน้องลิซ่ามีคำอธิบายเพิ่มเติมอีกว่าลิซ่าได้สร้างประวัติศาสตร์เอารางวัล Best K-pop ในงานประกาศรางวัล เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ เป็นครั้งที่สองได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ เทพีแห่งความสำเร็จจงมาจุติกับเพื่อนๆทุกคน จงส่งพลังให้ทุกคน มีแรงไป stream เพลง Rockstar พร้อมกับโหวตให้ลิซ่าในทุกวันทุกเวลาและทุกเมลที่มี เม้นมาบิวเพื่อนๆในช่องกันด้วย เอาให้เกิดกระแส เอาให้เกิดการโหวตกับลิซ่ากันทั้งโลกไปเลย พวกเรามารวมพลังกันนะ Super Power Ranger มารวมพลังกันตรงนี้ อีกไม่กี่วันเท่านั้น เอาให้มันคุ้มค่ากับความเหนื่อยที่พวกเราสู้กันมา พวกเราต้องชนะเอารางวัลนี้มาให้ลิซ่าให้จงได้ ทุกคน Fighting และนี่ก็คือข่าวคราวที่แอดเอามาฝากในวันนี้นะคะ เพื่อนๆเม้นมาให้กำลังใจกันและกันด้วยนะ แอดขอส่งพลังทั้งหมดที่มี ไปให้เพื่อนๆทุกๆคนจงมีแรงในการโหวตให้ลิซ่ากันอย่างเต็มที่เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ยอมใจเหนื่อยไปด้วยกันนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากดไลค์กด subscribe ไว้แล้วแอดจะมาให้เพื่อนๆอีกแน่นอนค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพทั้งกายและใจกันด้วยนะรักๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to.